สำบายดีครับพี่น้องครับ ระหว่างที่เฮาถ่า ถ่าการเฮ็ดคลิปเนาะครับ ถ้าพี่น้องสังเกตว่าสองคลิปที่ผ่านมานี่ คลิปยาวนี่บ่าวที่ เฮ็ดคลิป เต็มรูปแบบครับใส่ โปรแกรมเฮ็ด นะครับอยากนำเสนออักษรธรรมนะครับสู่พี่สู่น้อง นะครับ ก็ตามที่บอกไปแล้วครับบ่แม่นผู้รู้หนึ่งนะครับบ่าวที่บ่ได้บวชเรียนเด้อ นะครับสองบ่าวที่ก็บ่ได้มีโอกาสได้อ่านใบลาน นะครับ ถือว่าบ่ได้อ่านเลยล่ะครับ แต่ว่าถ้าว่าบ่ได้อ่านเลยก็สิว่าตั๋วกันเนาะ ก็มี หมู่เนาะครับเนาะเพิ่น มีลูกหลานที่เรียน ซุมื้อนี้ถ้าไปเรียนสายแพทย์แผนไทยเด้ทาง อัน มหาวิทยาลัยราชภัฏต่างๆเนาะเพิ่นสิมีแพทย์แผนไทยนี่ ลูกหลานสิต้องเรียน ของเก่าของดีนะครับพี่น้อง เออเว้าก่อนว่านี่มาเว้าก่อน อ่าถ้าคลิปใหม่ที่บ่าวที่สิเฮ็ดแบบเต็มรูปแบบอย่างที่นำเสนอไปเรื่องของเรียนอักษรธรรมนะครับพี่น้อง อันนี้มาเว้าสู่พี่น้องฟังครับเป็นการคั่นเวลา ก่อนสิมีคลิปใหม่ <laughs> ต้องใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคลิปที่เฮามานั่งเว้ากันนี่มันก็เฮ็ดบ่มันก็ถ่ายเอาโลดเนาะ ก็พอได้เว้ากันอยู่ดอกนะ นั่นแหละครับที่บอกพี่น้องว่าตอนนี้อักษรโบราณเฮานี่อักษรสองฝั่งโขงนะครับ ใส่ เวลาที่เพิ่นใส่อักษรนี่มาก็น่าสิแปลๆพันปีเด้ เนาะ ถ้าบ่ว่าหลายกว่านั้นครับ อย่างที่ว่าไปอักษรธรรมตัวอักษรชุดนี้นะ บ่ว่าสิเป็นสองฝั่งโขงลาวไทยนะครับ อักษรมอญหรืออักษรพม่าก็ดีนะครับ ก็มีรากเหง้ามาแต่อักษร อินเดียโบราณคือกันหมดนะ อักษรไทยเขินไทยขืนนะครับ ก็ใส่คือกันนี่แหละตัวอักษรชุดนี้ประมาณนี้ หรือแม้แต่อักษรเขมรโบราณครับพี่น้องหรือแม้แต่เขมรซุมื้อนี่นะน่า ก็เกี่ยวข้องกันหมดนะพี่น้องจนมาฮอดอักษรลาวอักษรไทยเฮานี่แหละพัฒนามานะครับ อักษรสปป.ลาวซุมื้อนี่ก็ใช้ วิธีการหรือว่าใช้ ลักษณะบางอย่างที่ ยึดอักษรธรรมเป็น เป็นแม่แบบคือกันก็คือว่าเป็นอักษรร่วมของชาติพันธุ์นะครับ ในโขงเขตนี้เด้อไป ฉะนั้นลูกหลานนะครับที่เรียนวิชา อันแพทย์แผนไทยนี่ ก็จำเป็นสิต้องไปศึกษาตำราเนาะ ตำราของ อ่าปู่ย่า ปู่ทวดพุ่นละที่เพิ่นจารไว้เป็นอักษรตัวธรรมนะครับลูกหลานนี่ต้องได้เรียนนะอย่างน้อยก็คอร์สหนึ่งเนาะ เอาที่มีโอกาสครับหมู่ที่ลูกหลาน เพิ่นเรียนแล้วก็ส่งมาให้ ซอยอ่านนะครับ ก็พออ่านได้เพราะว่า ก็เว้ากับพี่กับน้องนะครับว่าได้มีโอกาสไปอบรมอักษรโบราณนี่นะครับ มีโอกาสไปอบรมแล้วก็มาศึกษาได้เองเจ้าของไปหาหนังสือมาอ่านนะพี่น้อง เพราะว่ามักครับพี่น้องเพราะว่ามักหยังว่าติ พี่น้องสิว่าอันหลายคนที่ถามอักษรโบราณนี่อักษรหยังอักษรตัวธรรมนี่ ก็คืออักษรที่ แต่ก่อนเฮาเนาะครับสมัยปู่สมัยทวดเพิ่น เฮียน ธรรมะ นะในวัดในว่าเพิ่นก็จารใบลานก็คือจารคำสอนพุทธเจ้า เพิ่นก็เอาคำสอนมาเขียนมาบันทึกนะครับเป็นอักษรที่ใส่บันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้านะ นะครับ นี่เป็นอักษรที่ใส่บันทึกคำสอนพระพุทธเจ้า เพิ่นก็เอิ้นว่าเลยเอิ้นว่าตัวธรรมนะครับส่วน ถ้าเขียนเป็นนิยายเป็นเรื่องเล่าอย่างอื่นเพิ่นก็อาศัยอักษรไทยน้อย ซึ่งก็เป็นอักษรที่เป็นต้นรากเหง้าของอักษร ไทยอักษรลาวเฮานั่นแหละ อักษรไทยน้อยนะ ทีนี้ บ่าวทีก็เลยว่า อยากเอามาเขียน คำสมัยไหมพี่น้องเอามาเขียนคำ เอามาเขียนเป็นถ้อยคำเป็นหยังร่วมสมัยไว้นะอย่างที่บ่าวที่นำเสนอ ถ้าไปได้เบิ่งเรื่องกระสอบนะครับที่สอบวิเศษนะที่เพิ่งลงไปนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงอิหยังล่ะเจ้าของเว้าก็จำบ่ได้พี่น้องลงไปเบิ่งโพสต์ของบ่าวที่อีกแล้วกันนะครับ ก็สิเห็นว่า เป็น อ่าเป็นความพยายามเนาะ <laughs> เออเรื่องเถียงนาน้อยเถียงนาน้อยคอยนั่งเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งนะครับโพสต์ที่เพิ่งโพสต์ไปนี่แหละบางอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละนะครับ โพสต์ละสิบกว่านาทีอยู่นะครับ เอาคำเว้า ที่บ่าวที่มักที่สุดนะครับที่อักษรไทยหรืออักษรลาวซุมื้อบ่สามารถที่ถ่ายทอด สำเนียงโดยเฉพาะสำเนียงกินๆไปๆอย่างอย่างบ่าวที่หรือสำเนียง อันทุกบ่อนบ้านล่ะพี่น้อง บางเทื่อเฮาใส่วรรณยุกต์นะครับใส่วรรณยุกต์แล้วมันก็ผันแล้วมันก็บ่ตรงเสียงดอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอักษรโตธรรมนี่หรือตัวลาวโบราณนี่ เพิ่นบ่ใส่วรรณยุกต์นะครับพี่น้องย้ำว่าเพิ่นบ่ใส่วรรณยุกต์เด้ เมื่อบ่ใส่วรรณยุกต์เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังไดให้อ่านให้หาเอาตามสำเนียงบ้านนั้นบ้านนี้ก็แล้วแต่นะ เพิ่นจะเอิ้นว่าหนังสือหนังหานี่แนว มองนี่ละที่เบ้าที่มาแข้งครับพี่น้อง คือมันเป็นหนังสือหนังหาก็คือจังภาษาอังกฤษแหละ ต้องสเตรทบ่ต้องเน้นเสียงเอาว่าสิออกเสียงแนวใดคำนี้ถ้ามันหลายพยางค์จังซี่นะ หรือคำนี้จะจะพยางค์เดียวสองพยางค์อย่างแล้วแต่ นะสิเปล่งเสียงออกมาจากเทือจากเทือในคำนั้นๆก็แล้วแต่ มันสิออกเสียงหยังเนี่ยเราก็ต้องฟังนะครับฟังต้นฉบับคือเฮาเกิดมาเกิดได้ใหญ่มาฟังพ่อฟังแม่เว้านี่ล่ะพี่น้อง ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาเพิ่นเว้าแนวใดเฮาก็เลียนแบบมันก็ได้แนวนั้นบ่บ่บ่เป็นสิ่งที่ยากนะครับ อันนี้ก็บ่าวที่ก็เลยมักหลายว่าโตโตธรรมนี่มันสามารถที่ เขียนแล้วก็ มันถ่ายทอดเสียงได้แหมคือบ่ต้องใส่วรรณยุกต์นั่นล่ะว่าง่ายๆซะอืม แต่ว่าถ้าเฮาบ่ใส่วรรณยุกต์กับภาษาไทยหรือภาษาลาวปัจจุบันนี่มันก็บ่ได้เด้เพราะว่าเฮาเคยชินในการเรียนโรงเรียนมา โดยการใส่วรรณยุกต์นะครับ แต่ถ้าเป็นโต ลาวโบราณหรืออักษรธรรมนี่บ่ใส่แล้วนะบางทีบ่ใส่ถึงแม้ว่าสิมีหลายสำนักสมัยใหม่เพิ่นสิใส่เด้เพิ่นสิใส่คือจังอักษรธรรมล้านนาแหม อักษรจังหวัดน่านจังหวัดหยังที่เพิ่นแต่ละสำนักเพิ่นพยายามใส่วรรณยุกต์ให้มันคือ ให้มันให้มันมีการใส่วรรณยุกต์ว่าทั่วไป แต่ว่าที่ว่า กับอักษรธรรมนี่บ่ต้องแล้วนะครับคงไว้นะเป็นเอกลักษณ์นะ เออเอกลักษณ์ของเอกบุรุษบ่ เอกลักษณ์ของชุดอักษรนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปขันเวลาพี่น้องเด้อมาเว้าสู่พี่สู่น้องกัน เป็นห่วงพี่น้องครับขับรถเมื่อบ้านเมื่อยังซุ่ม เมื่อว่านเนาะพา เฒ่าแม่มาหาหมอตามนัดนี่ ผู้เฒ่ากระดูกพรุนล่ะครับกระดูกกระดูกบางเด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นไผบ่ทันเฒ่าหรือผู้เฒ่านะครับระวังอย่าให้ล้มอย่าให้หยังเนาะ อ่ากินแคลเซียมหลายปลาเล็กปลาน้อยเพิ่นว่ากินเด้อ นะครับกินเรื่อยๆเพิ่นว่าตัวใดมีแคลเซียมว่าสิเป็นผักนางอ่างหญ้าหรือว่า สิเป็นอัน ปูเป็นปลานะครับสิมีแคลเซียมมีหยังเฮาก็ต้องกินนะครับ กินนมกินหยังได้ผู้บ่แพ้นมแพ้หยังก็กินนมก็ดีเนาะ เพราะว่าการรักษานะครับรักษากระดูกบางกระดูกพรุนนี่เพิ่นก็มียาฉีดนะพี่น้องปีละเข็มมันว่าปีละเข็มเข็มละ หลายบาทอยู่พี่น้องแพงเนาะ เอ่อ เข็มละเป็นหมื่นว่าติ แล้วก็เพิ่นก็ให้แคลเซียมนี่พี่น้องให้แคลเซียมกับวิตามินมาบำรุงกระดูกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เมื่อยังซุ่มมาหันก็ มีโอกาสได้ พาแม่มาหาผมพาพ่อเพิ่นก็มานำเป็นกำลังใจกันนะครับ แต่ว่ามีโอกาสได้ท่วมแม่น้ำซีครับ สองสาม รอบโอ้ยน้ำออกแกงหลายแห้งทั้งบรรทัดนะครับ อยู่เหนือเขื่อนบรรทัด อำเภอเขืองในครับบรรทัดน้อยครับ ผมฟังซี่ไปทางยางชุมน้อยแล้วจากเขียงในเขียงในไปยางชุมน้อยเนาะ น้ำบ่แกงไหลพี่น้อง เขาสองฝั่งน่ะท่วมหมดแล้วเป็นห่วงนะพี่น้องเด้อผู้ที่ใกล้น้ำใกล้ท่าอย่างที่เฮ็ดคลิปสั้นไปนั่นล่ะ อ่าเบิ่งแยงเนาะครับเนาะ อ่าพอขึ้นมาก็ขึ้น เห็นทางมูลน้อยครับตรงข้ามกับเส้นทางนี่เพิ่นก็เริ่มขึ้นมากันแล้วครับ เริ่มทยอยขึ้นมาทาง มูลแม่น้ำมูลทางสะพานเกียงเพิ่นก็เพิ่นก็ไปตั้งเต็นท์ให้เรียบร้อยครับแม้ว่าน้ำสิยังบ่ทันได้มาแต่ว่า ก็บ่แน่เนาะอืมหลายคนเพิ่นก็เริ่มมาจับจองเต็นท์เอา ที่นงที่นอนขึ้นมาวางแล้วนะครับแม้ว่าตอนนี้มันยังสิยังบ่น้ำบ่ทันได้ขึ้นเด้อน้ำมูลบ่ทันได้ขึ้นปานใดครับพี่น้องทางอุบล แต่ว่าก็ไว้วางใจบ่ได้ครับ ทางวัดเสนาวงศ์บ่ที่เพิ่นเคยท่วมหลายๆนั่นตอนนี้ในชุมชนนั่นเพิ่นก็ตั้ง ท่อพญานาคใหญ่ได้สูบออกมาเมื่อเช้านี้ครับรถใกล้ไปวารินอยู่ครับไปเส้นสะพานเกียง กะโอ้ย น้ำไหลครับพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณเมตรกว่าๆนิดๆนะครับไอ้ผนังที่เพิ่นเฮ็ดเป็นกำแพงกั้น น้ำ ไอ้ฝั่งมูลทางฝั่งวารินน่ะตรงข้ามกับ หาด อัน วัดใต้บ่ตรงข้ามกับฝั่ง ตลาด ใหญ่เมืองอุบลนี่ นะครับแนมไปจากสะพานเกียงไปทางสะพาน อัน เอียงล่ะ สะพานนะฮะ เสรีประชาธิปไตยบ่ครับทางพุ่นทางวัดสุปัตเนาะทางทางตลาดใหญ่ แนมไปก็โอ้ยพี่น้องมันก็ขาวมาบๆเนาะเหลือ ที่สวมผนังที่เพิ่นเฮ็ดเป็นกำแพงกั้นขึ้นน่ะก็ประมาณแนมเบิ่งด้วยตานี่ประมาณเมตรกว่าๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง แต่ก็ ได้ยินว่าทั้งพุ่นทั้งชัยภูมิทั้งหยังนี่หมู่ เพิ่นว่าน้ำหลายแห้งเด้น้ำซี กำลังสิลงมาเนาะครับ ตั้งแต่ลงมาบรรทัดนี่เกียงในนี่ที่แนมเวียนมือบ้านที่เมียบ้านนี่ โอ้ยก็หลายเด้อพี่น้องเขาสอง ฝั่งซีเนี่ยบ่ต้องห่วงเลยบ่โอ้ยบ่ เห็นแต่น้ำแล้วพี่น้องบ่เห็นฮอดใบบี้แล้วมันท่วม นะครับยังแต่มองสูงๆอีหลี นะครับ ทางจากสะพานบรรทัดมาทางเขียงในนี่ นะครับมา ทางบรรทัดเทิงมานี่เนาะครับ มันก็เริ่มหลายเออขึ้นมาเลยพี่น้องอีก บ่ถึงเมตรมั้งเนี่ยก็สิ ก็สิฮอด ก็สิปิมทางว่าซั่นโตแหม นะครับ เฉพาะแต่น้ำที่ว่าหลายๆกำลังลงมานี่ก็เป็นตาย้านเป็นตาเป็นห่วงพี่น้องแต่ว่า ฝนนี่ติพยากรณ์อากาศฟังข่าวนี่ก็ ยังสิตกมาอีกอยู่วันนี้แหมโอ้ยพยะเทวดาเอ้ย พอได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นห่วงพี่น้องเด้อ เบิ่งแยงกันครับฝากแน่ผู้ใดฮู้จักเทวดาอย่างที่บ่าวตีว่าไปนั่นบอกเพิ่นแหน่พอแล้วล่ะ เออไปตกยามใหม่แน่ยามอยากให้มี น้ำหลายๆยามแล้งยามหยังยามบ่มีน้ำยามมันร้อนๆค่อยไปตกนะครับ เอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องมาเว้าคั่นเวลามา ถามข่าวข่าวพี่น้องเนาะครับเนาะมาเว้าเรื่อง อักษรธรรมมาเว้าเรื่องต่างๆสู่พี่สู่น้องฟังครับ อันมื้อนี้นี่เห็น เด้งขึ้นมาเนาะว่า อันในสัปดาห์นี้เพิ่นว่า อัน เพจบ่าวที่นี่ ติดกระแสเพิ่นว่าพี่น้องจักแม่นส่ำใดนะ แต่ว่าก็เฮ็ดโพสต์ไปบอกพี่บอกน้องนะว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณเด้อผู้สนับสนุนนะครับ อืม เว้าเรื่องเงินเรื่องคำมันก็บ่ทันได้ได้หยังดอกพี่น้อง อ่าเพจบ่าวที่นี่ได้ ตั้งค่าดาวตั้งค่าโฆษณาเลี้ยวนะครับ เดือนที่แล้วก็ได้จุดเจ็ดสามเหรียญเพิ่นว่า <laughs> จุดเจ็ดสามเหรียญบ่ทันพอเหรียญ นะครับแต่เทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดสิบสามสตางค์ว่าติ <laughs> บ่ทันได้พอเหรียญเหรียญหนึ่งของของอเมริกาเฮาเทียบกับเงินไทยประมาณสามสิบสาม สามสิบห้าบาทนะพี่น้องเนาะ เอ่อตอนนี้บ่ทันได้ฮอดสามสิบห้าบาทนะ แต่ว่าก็ม่วนครับพี่น้องพี่น้องเขามาให้กำลังใจมาเบิ่งกันบ่าวที่ก็พยายามไปเบิ่งพี่เบิ่งน้องเด้อ ไปให้กำลังใจครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องครับ ผู้ที่เอาจริงเอาจังได้ที่เพิ่นมีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นเพิ่นคือสิมีเงินมีคำก็ยินดีนำเพิ่นเลยครับ ส่วนหมู่เฮาเจ้าขานะบ่ตลกปานใด <laughs> เว้าเรื่องที่คนบ่อยากฟังฟังปานใดจังซี่นะเว้าชีวิตเจ้าของไปเพิ่นเอิ้นว่าเป็นอิหยังอะแนววีล็อกอิหยังเพิ่นว่าไป ก็ไปเรื่อยนะพี่น้องอย่าเคร่งเครียดหลายครับอย่าเคร่งเครียดหลายเด้อฝากเป็นกำลังใจพี่น้อง เฮ็ดยามว่างหรือเฮ็ดยามเจ้าของอยากเฮ็ดนั่นแหละครับบันทึกชีวิตไว้นะครับชีวิตเฮาบ่ยืนยาวปานใดแต่ว่าแต่คลิปเฮาเฮ็ดไว้นี่ กะแม้ว่าเฮาบ่อยู่เนาะ ตราบใดที่ Facebook เพิ่นยังใช้งานได้อยู่นี่ <coughs> นะครับ ลูกเต้าเล่าหลานหรือว่าผู้ที่แพงผู้ที่ฮักเฮาอยากมาเบิ่งอยากเห็นหน้าเฮาก็สิมีโอกาสได้โพโวให้เพิ่นเห็นอยู่เด้นะ คือจังนักร้องนักหยังคนดังๆที่เพิ่นสิ้นเสียชีวิตไปแล้วที่คุยกับเขาพอไปหลังจากอันกลับจากโรงพยาบาลเมื่อวานแหละเพิ่นว่าโอ้สายัณห์สัญญานี่ตายแล้วก็ยังมาฮ้องเพลงสู่ฟังได้อยู่นะเปิด YouTube สู่เพิ่นฟังอะนะก็เลยไล่ไปนะผู้เพิ่นเสียชีวิตแต่ยังเฮายังเปิดฟังเพลงเพิ่นได้พรศักดิ์ส่องแสงแสงสุรีรุ่งโรจน์หยังก็ว่าไปแล้วครับนั่นล่ะครับพี่น้องเนาะอ่ะอย่างที่เบาที่เคยเว้าไว้นั่นล่ะเหตุที่เฮามาพ้อหน้าป้อนหน้าพ่อวอคือหนึ่งก็อยากบันทึกภาพชีวิตไว้นี่ล่ะนะสองกับเป็นการทบทวนนะครับการเว้าเนี่ยเว้าต่อหน้ากล้องนี่ทบทวนคำเว้าเด้นะป้องกันอัลไซเมอร์เนาะพี่น้องเนาะทบทวนชีวิตหยังไปส่วนสาม สี่ ห้ามันสิได้สิดีหยังก็เป็นเรื่องของกระบวนการระบบของเพิ่นนะครับก็อย่าจริงจังหลายพี่น้องมันสิเครียดนะครับความเครียดนี่เฮ็ดให้เกิดโรคต่างๆเพิ่นว่าเนาะเอาคุยไปมันเว้าบ่จบดอกครับพี่น้องเว้าไปเรื่อยๆก็เว้าไปหมดคืนก็ได้นะครับถ้าบ่ขี้คร้านเว้า <laughs> ผู้เว้าว่าส่วนผู้ฟังเนี่ยสิเป็นอีกแนวนึง <laughs> จักเว้าหยังบ่ใหญ่นี่ติเอาสำนี้ซะก่อนพี่น้องขึ้นได้ไปเป็นพ้อกันเทื่อหน้าเทื่อในสำบายดีครับ